นี่คือเสียงจาก Rode VideoMic Go โอเค นี่คือเสียงจาก Rode lavalier Go นี่ก็คือเสียงจาก Rode VideoMicro นะคะ และนี่ก็คือการทดสอบเสียงของไมค์ในราคาประหยัดไม่เกิน สามพัน บาททั้ง สาม ตัวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชัดกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะชัดมาเอาใจสายประหยัดนะคะ เพราะวันนี้ชัดมาพร้อมกับไมโครโฟนคุณภาพดี แต่ว่าราคาเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะชัดนำมาเปรียบเทียบด้วยกัน สาม ตัวเลยค่ะ ก็จะมี Rode VideoMicro นะคะ Rode VideoMic Go แล้วก็ Rode lavalier Go ค่ะ <laughs> ชื่ออาจจะงงนะ ชื่อนี้ก็คล้ายๆกันนอกจากชื่อจะคล้ายๆกันแล้วนะคะ คุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆ เรียกได้ว่าแทบจะราคาเดียวกันเลยนะคะ ชัดก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้นะคะ ว่าไมค์ทั้ง สาม ตัวนี้เขาแตกต่างกันยังไง ถ้าเราจะเลือกซื้อเนี่ยจะเลือกซื้อตัวไหนดี วันนี้ชัดก็เลยได้รวบรวมข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียของไมค์ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ มาบอกเพื่อนๆกันค่ะ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของไมค์ทั้ง สาม ตัวนี้กันเลยค่ะ ค่ะเรื่องแรกนะคะเรามาดูกันที่รูปลักษณ์ของไมค์ทั้ง สาม ตัวกันเลยค่ะสำหรับ Rode VideoMicro กับ Rode VideoMic Go นะคะ ตัวนี้เขาเป็นไมค์ shotgun ติดหัวกล้องค่ะ ซึ่งมีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่า Rode VideoMicro จะตัวเล็กแล้วก็เบากว่าค่ะ โดยตัวไมค์นะคะทำจากอลูมิเนียมค่ะ ดูแข็งแรงทนทาน ความยาวของไมค์นะคะจะประมาณ แปด เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่สิบสอง กรัมค่ะ ส่วน Rode VideoMic Go นะคะ ตัวไมค์ทำจากเทอร์โมพลาสติกค่ะ ที่มีความทนทาน ความยาวของไมค์นะคะ ประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม กรัมค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลตัวเลขนะคะ ถือว่า Rode VideoMicro มีขนาดเล็กแล้วก็เบากว่าประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยค่ะ แต่สำหรับการใช้งานจริงนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญขนาดนั้น ยังถือว่าใช้งานได้สะดวกแล้วก็เบาทั้งคู่ ติดกับกล้องแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเพิ่มน้ำหนักให้กับกล้องมากค่ะแต่สำหรับ Rode Lavalier Go นะคะ ตัวนี้แตกต่างจากเพื่อนโดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไมค์หนีบปก จะใช้เป็นไมค์เสริมสำหรับ Rode Wireless Go ก็ได้นะคะ หรือว่าจะต่อกับกล้องเลยก็ได้ และเนื่องจากเขาเป็นไมค์สายหนีบปกนะคะ ก็จะง่ายสำหรับการพกพา แต่ก็มีข้อจำกัดคือถ้าเราต่อ Lavalier Go เข้ากับกล้องโดยตรงนะคะ เราก็ไม่สามารถเดินออกจากตัวกล้องได้ไกลเกินกว่าระยะของสาย จะสามารถไปไกลได้ก็ต่อเมื่อต่อกับไมค์ Wireless เท่านั้นค่ะ มาต่อกันในเรื่องที่สอง นอกจากเรื่องของรูปลักษณ์แล้วนะคะ ช่องรับเสียงและรูปแบบการรับเสียงของไมค์ทั้ง สาม ตัวก็แตกต่างกันค่ะ โดย Rode VideoMicro นะคะ เขาจะมีช่องรับเสียงแบบ Linear Slot หรือการเจาะรูเป็นแถบยาวที่เห็นได้ทั่วไปสำหรับไมค์ shotgun ค่ะ และก็มีการรับเสียงแบบ cardioid ที่สามารถรับเสียงด้านหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รับเสียงด้านข้างได้ด้วย ส่วน Rode VideoMic Go นะคะ ตัวไมค์เขาจะมีแผ่นกรองเสียงปิดช่องรับเสียงแบบเจาะรูวงกลมไว้อยู่ค่ะ ซึ่งต่างจากไมค์ shotgun ที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะ แล้วก็มีรูปแบบการรับเสียงแบบ super cardioid ซึ่งเน้นการรับเสียงด้านหน้าได้ดีค่ะ แต่ว่าจะรับเสียงด้านข้างได้แคบลงนะคะ แคบกว่าแบบ cardioid ของ VideoMicro ค่ะ นอกจากนี้ก็สามารถรับเสียงจากด้านหลังได้เล็กน้อยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบระหว่างไมค์ shotgun สอง ตัวนี้นะคะ ถือว่า Rode VideoMicro มีรัศมีในการรับเสียงที่กว้างกว่า จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในห้องหรือว่าในสตูดิโอที่ต้องการรับเสียงให้ได้กว้างๆนะคะ ให้ฟังดู smooth เป็นธรรมชาติ แต่สำหรับ Rode VideoMic Go นะคะ ตัวนี้เน้นโฟกัสเสียงด้านหน้าเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับงานนอกสถานที่นะคะ ที่ต้องไปเจอเสียงรถเสียงลมต่างๆ เพราะว่าเขาจะลดเสียงจากด้านข้างลงนั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเราต้องไปถ่ายวิดีโอริมถนนนะคะ เราก็ให้คนพูดค่ะหันหน้าเข้าถนนนะคะ ส่วนคนถือกล้องถือไมค์นะคะ ก็ให้หันเข้าด้านในค่ะ เพื่อจะได้โฟกัสเสียงของคนพูด แล้วก็ลดเสียงของรถที่อยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ และสำหรับ Rode Lavalier Go นะคะ เขามีการรับเสียงแบบ Omnidirectional ค่ะ สามารถรับเสียงได้แบบรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เหมือนกับไมโครโฟนแบบมือถือทั่วไป แต่เนื่องจากเขาเป็นไมค์หนีบปกแล้วก็ใช้ติดกับเสื้ออยู่ใกล้ปากแบบนี้นะคะทำให้ตัวนี้เขาสามารถรับเสียงหรือโฟกัสเสียงของเราได้แบบเน้นๆตรงๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่สามนะคะ อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่าง Rode VideoMicro กับ Rode VideoMic Go ค่ะ คือตัว shock mount นั่นเอง เพราะสำหรับไมค์ shotgun แบบนี้นะคะ การใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเน้นใส่กับหัวกล้องแล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานก็คือ shock mount หรือว่ากันสั่นเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งไมค์ทั้งสองตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ Rycote shock mount ช่วยป้องกันและก็ลดเสียงกระแทกระหว่างที่ไมค์เคลื่อนไหวได้นะคะ แต่ที่จะแตกต่างกันก็คือ Rode VideoMic Go ค่ะ จะมี shock mount อันใหญ่กว่า มี สอง ท่อนนะคะ ซึ่งแข็งแรงสามารถประคองไมค์ได้ดีกว่าค่ะ เนื่องจากต้องประคองไมค์ที่มีลักษณะยาวกว่านะคะ ส่วน Rode VideoMicro ค่ะ จะมาพร้อมกับ shock mount อันเล็กท่อนเดียว ซึ่งก็เหมาะกับขนาดของไมค์ดีนะคะ แต่ก็จะมีปัญหานิดหน่อยค่ะ คือพอเราใส่ชิลกันลมเข้าไปแล้วนะคะทำให้ตัวไมค์มีน้ำหนักมากขึ้น shock mount ก็จะประคองไมค์ไม่ค่อยอยู่ค่ะ เขาก็จะเทน้ำหนักมาด้านหน้าอย่างที่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างไมค์ shotgun สองตัวค่ะ ส่วน Rode Lavalier Go นะคะ ถึงแม้ตัวนี้เขาจะเป็นไมค์หนีบปกอันเล็กๆ ไม่ได้มี shock mount เหมือนกับไมค์ shotgun ติดหัวกล้องนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษที่แตกต่างจากไมค์หนีบปกตัวอื่นค่ะ คือเขามีลวดที่ติดกับตัวหนีบมาด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีของลวดที่ติดมากับตัวหนีบนะคะ คือเขาสามารถกั้นให้มีช่องว่างระหว่างเสื้อกับตัวของเรา ไม่ให้ตัวไมค์นะคะ เสียดสีกับผิวของเราระหว่างการใช้งานให้เกิดเสียงรบกวนได้ค่ะ เรื่องต่อมาในข้อที่สี่นะคะเป็นเรื่องของชิลกันลมหรือว่าฟองน้ำกันเสียงลมแทรกค่ะ ซึ่งไมค์ทั้งสามตัวก็มีข้อแตกต่างกันอีกเช่นกันนะคะ โดย Rode VideoMic Go กับ Rode Lavalier Go นะคะ เขาจะมาพร้อมกับฟองน้ำครอบตัวไมค์แบบ basic ทั่วไปค่ะ ส่วน Rode VideoMicro นะคะ จะเป็นชิลกันลมแบบขน ซึ่งถ้าพูดถึงประสิทธิภาพการกันเสียงลมแล้วนะคะ ตัวที่เป็นขนๆแบบนี้จะกันเสียงลมได้ดีกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเวลาออกไปข้างนอกนะคะ Rode VideoMicro ก็จะกันเสียงลมได้ดีกว่า แต่สำหรับ Rode VideoMic Go นะคะ ถ้าต้องการป้องกันเสียงลมให้ได้มากขึ้น เขาก็มีชิลกันลมแบบขนสำหรับ VideoMic Go ให้ซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะ มาต่อกันในข้อที่ห้านะคะ คือการใช้งานต่อกับกล้อง โดยทั้งตัว Rode VideoMicro แล้วก็ Rode VideoMic Go นะคะ ที่ด้านหลังตัวไมค์ค่ะ เขามีช่องเสียบ output สามจุดห้า มม เพื่อใช้ต่อสายสัญญาณเข้ากับตัวกล้องได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถต่อเข้ากับหูฟัง หรือว่าต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือว่าแท็บเล็ตได้เหมือนกับตัว เอ็น ที จี ส่วน Rode Lavalier Go นะคะ ตัวนี้เขาสามารถต่อใช้งานกับตัวกล้องโดยตรงได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นไมค์เสริมสำหรับไมค์ wireless ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สอง เรื่องสุดท้ายนะคะในข้อที่หกเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะสำหรับไมค์ shotgun ติดหัวกล้องอย่าง Rode VideoMicro กับ Rode VideoMic Go นะคะไมค์ทั้งสองตัวนี้เขาไม่มีแบตเตอรี่ในตัว แต่จะอาศัยแบตจากตัวกล้องขณะใช้งานแทนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสะดวกสบายไม่ต้องคอยชาร์จแบตหรือว่าห่วงว่าแบตของไมค์จะหมดระหว่างการใช้งานค่ะส่วน Rode Lavalier Go นะคะ ตัวนี้เขาเป็นไมค์หนีบปกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีแบตในตัวเช่นกันค่ะ ค่ะทุกคนและนี่ก็คือ หก ข้อของไมโครโฟนคุณภาพดีในราคาประหยัดไม่เกิน สามพัน บาทที่ชัดนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ ซึ่งไมค์ที่ชัดใช้อยู่ขณะนี้แล้วก็ได้พูดมายืดยาวก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คือเสียงจาก Rode Wireless Go ที่ใช้กับ Rode Lavalier Go ค่ะ นี่หนีบปกอยู่ตรงนี้นะคะ กับหนีบอยู่ตรงเอวตรงนี้ถ้างั้นเดี๋ยวชัดจะลองเปรียบเทียบเสียงการใช้ Lavalier Go นี้ต่อเข้ากับกล้องโดยตรงนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับไมค์ shotgun อีกสองตัวด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองฟังความแตกต่างกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือเสียงจาก Rode Lavalier Go นะคะ ซึ่งตรงนี้ชัดใช้หนีบปกอยู่นะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับกล้องโดยตรงเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะโอเคไหมนะ ซึ่ง <laughs> เนี่ยความยาวของไมค์สุดได้แค่นี้แล้วนะ ชัดออกมาไกลได้แค่นี้แล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวลองทดลองให้ฟังเสียงรอบข้างด้วยนะ ตอนนี้อยู่ในที่จอดรถนะคะ แล้วก็อยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวด้วยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงรถ เสียงรถไฟฟ้า เสียงลม เสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ เสียงรถเมล์ประมาณนี้ แล้วก็จะพูดคอคอไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงจากไมค์ shotgun อีกสองตัวกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือเสียงจาก Rode VideoMic Go <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ นี่คือเสียงจาก ฮัลโหล นี่คือเสียงจาก Rode VideoMic Go ไม่แน่ใจว่าเสียงนี้โอเคไหมนะคะ นี่อย่างที่บอกไปว่า Rode VideoMic Go เขาจะเป็นไมค์ที่รับเสียงด้านหน้าได้ดีนะคะ แต่ว่าจะลดเสียงด้านข้างออกไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะลองออกไปข้างๆดูนะคะว่าเสียงจะยังโอเคอยู่ไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ฉันอยู่ข้างๆกล้องนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงยังโอเคอยู่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คือตรงนี้ตรงกลาง อ่า เดี๋ยวฉันลองถอยหลังดูแล้วกันเนาะ รถคงไม่ชนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไม่เห็นเกณฑ์ในกล้องแล้วนะคะ โอเคกลับไปดีกว่า ฮัลโหลเพื่อนๆ นี่คือเสียงจาก Rode VideoMicro นะคะ นี่ มาทดลองเสียงกัน ตัวนี้นะคะ อย่างที่ชัดบอกไปก่อนหน้านี้ว่าตัวนี้เขาสามารถรับเสียงด้านหน้าได้ดีนะคะ แล้วก็รับเสียงด้านข้างได้ด้วย จะดีกว่าตัว Rode VideoMic Go ตัวนั้นเนาะเอ่อหมายถึงว่าจะรับเสียงด้านข้างได้ดีกว่า Rode VideoMic Go นะคะ เดี๋ยวถ้างั้นชัดจะลองขยับไปด้านข้างดูนะคะว่าเสียงเขาจะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบระยะกันดูบ้างนะคะ เดี๋ยวชัดจะลองถอยดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ชัดกลับมาใช้ Rode Wireless Go ต่อเข้ากับ Lavalier Go เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือข้อแตกต่างแล้วก็การเปรียบเทียบคุณภาพไมค์ทั้ง สาม ตัว หากเพื่อนๆสนใจตัวไหนนะคะ อยากจะมาลองใช้ลองเล่นกันดูก็สามารถมาที่ร้านเทพแกดเจ็ตของเราได้เลยค่ะ อยู่ที่ตึกลาดพร้าวฮิลนะคะ ในซอยลาดพร้าวสี่ตรงข้ามกับยูเนียนมอลล์ค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินทางมาได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินทางออกหนึ่งค่ะ หรือว่าจะลงที่ บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวก็ได้ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หากใครชอบคลิปนี้ยังไงชัดก็ฝากให้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชัดด้วยนะคะ หากว่าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะแอดไลน์เทพแกดเจ็ตมาพูดคุยสอบถามกันเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะให้ชัดทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถบอกมากันได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของชัดแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าฉันมีแกดเจ็ตหรือเทคนิคเรื่องราวดีๆอะไรมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย